ซุ้มพญานาค โอ้ ดอกเข็มสวยมากเลย แล้ว โอ้โห บักม่วงหลวงพี่ดกแท้ <laughs> ถึงแล้วครับ วัดหนองหูลิง อำเภอนาแก จังหวัดมหาสารคาม ครั้งแรกเลยนะครับที่มาเนี่ย วัดหนองหูลิง อันนี้เป็นเจดีย์นะ เจดีย์ยังไม่เสร็จนะ เจดีย์ยังไม่เสร็จ กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ชมพู่ก็มีด้วยครับ ชมพู่ ลูกงามๆ เลย ชมบรรยากาศภายในวัดครับ อันนี้จะเป็นลานพญานาค ลานพญานาคนี่ก็ยังบ่แล้วเลยครับ กำลังสร้างเหมือนกัน บรรยากาศดีมากเลยครับมื้อนี้ โอ้ อากาศเย็นสำบาย โอ้ นี่เพิ่นเทฐานใหม่นะ เทฐานออกมาอีก โอ้โห เจดีย์ถ้าสร้างเสร็จนี่จะสวยมากเลย นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าสร้างเสร็จนี่จะสวยมากเลยครับ เจดีย์ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพระอุโบสถ เดี๋ยวเราไปชมน้ำตกกันก่อน มีน้ำตกด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นพระอุโบสถ ตอนบักม่วงหลวงพ่อ โอ้ มะม่วง นี่ นี่ พันธุ์อิหยังนี่ อันนี้บักม่วงอิหยังนี่ ถ้าท็อป โอ้ เพิ่นปลูกบักม่วงไว้ โอ้โห นี่ดกคัก <laughs> ย่างดกเลย โอ้ ว้าว มีน้ำตกให้ชมด้วยนะครับ สวยงาม บรรยากาศภายในวัดก็ร่มรื่นดี เย็นสบายครับผม วัดก็บ่ใหญ่ปานใดนะ วัดไม่ใหญ่มาก มีถ้ำด้วย เข้าถ้ำกันครับผม โอ้ พามุดถ้ำ ข้างล่างน้ำตกก็จะเป็นถ้ำ โอ้ เย็นครับ เย็น ถ้ำจำลองครับผม เย็นสบายดีครับ เย็นมากเลยข้างล่าง อ้าว เราจะออกมาอีกด้านนี้ ก็จะเป็นน้ำตก เมื่อกี้พาไปลอดถ้ำน้ำตกมา ที่วัดหนองหูลิงนะอำเภอแกดำ โอ้บ่สะออนยังดอกผม สะออนบกม่วงนี่แหละ ชมรอบๆก่อน พระเจดีย์ยังไม่เสร็จ น่าจะใช้เวลาอีกนานอยู่นะครับ เจดีย์ยังจะเสร็จ ซื้อยาอมนะ ยาอมไอ้ ตาตะขาบ นี่ก็เป็นถ้ำ ไหว้พระขอพรนะ วัดหนอง หูลิง แกดำ นะ ส่วนมากจะเป็นต้นบกม่วงนะครับหลาย ต้นบกม่วงหลาย ตรงหอระฆัง หอระฆังเป็นไม้นะครับ สร้างจากไม้และปูนผสมกัน เราไม่ขึ้นไปนะ เราจะถ่ายด้านล่าง หอระฆังนี่ก็3ชั้นนะ หอระฆัง3ชั้น